หืม นี่คือรูปแบบค่ายกลที่ทรงพลังของผนึกสุสานงั้นหรอ ผู้พิทักษ์สุสานงั้นหรอ ดูเหมือนว่าผู้พิทักษ์สุสาน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือผู้พิทักษ์ที่ได้รับการฝึกฝนและแข็งแกร่งยิ่งกว่า และยังมีบาเรีย1ชั้น2ชั้น3ชั้น5ชั้นเลยหรอ และเขายังเปิดใช้งานบาเรียทันทีด้วย หือบล็อกการโจมตีจากระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้น4ทั้งที่เขาเป็นแค่ระดับโลกขั้นปลายเท่านั้น ทำได้อย่างไรกัน เด็กคนนี้น่าทึ่งมาก ไม่ เขาผสมผสานอาวุธและรูปแบบค่ายกลของเขาเข้าด้วยกัน เพื่อเบี่ยงเบนพลังงานลำแสง2ใน3เพื่อผ่านการหักเหแสงอย่างชาญฉลาด จากนั้นเขาได้กระจายพลังงานที่เหลือผ่านชั้นป้องกันต่างๆของรูปแบบค่ายกล และในชั่วพริบตานั้น เขาได้สร้างนายพลดวงดาราวิญญาณ โดยใช้มันเป็นเกราะรองรับชั้นสุดท้ายเพื่อป้องกันคลื่นกระแทก การที่สามารถสงบสติอารมณ์ภายใต้แรงกดดันที่ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและจัดการการเคลื่อนไหวอันยอดเยี่ยมในช่วงเวลาสั้นๆ เด็กคนนี้สุดยอดจริงๆ แต่ช่องว่างในระดับพลังก็ยังคงมีอยู่ การบล็อกการโจมตีนั้นคงทำให้พลังของเขาหมดไปไม่น้อย ใช่ไหมล่ะ ฉันสงสัยจริงๆว่าเด็กคนนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่อีก หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันคงต้องเร่งการฝึกฝนของฉันให้เร็วที่สุด แดงน้อยนำแม่ทัพวิญญาณโคลนออกมา นายพลดวงดาราวิญญาณโจจู แปลงร่าง แม่ทัพดวงดาราวิญญาณเหวินจง รูปแบบชั่วคราวของแม่ทัพเวินจง ฮึ นายพลดวงดาราวิญญาณโจจู่งั้นหรอ หือ อะไรกัน เม็ดยายกระดับ เม็ดยาเพิ่มความเร็ว2 เท่า เม็ดยาเผาผลาญวิญญาณ หือ ระดับของเขาเพิ่มขึ้นกระทันหัน และความเร็วนั้นมันคือเม็ดยาเพิ่มความเร็ว2 เท่าหรือเปล่านะ เอ๊ะ สิ่งที่เขาเพิ่งกินเข้าไปนั้นเป็นเม็ดยาวิเศษจริงๆงั้นหรอ น่าสนใจ น่าสนใจ ฮึ การมาครั้งนี้ไม่เสียเปล่าเลย ไม่คิดเลยว่าจะเจอคนที่น่าสนใจขนาดนี้ ไป มีดกรีดนภา ยะ หืม ผู้ชายคนนี้เขาสามารถคำนวณและระบุตำแหน่งของฉันเพื่อโจมตีได้จริงๆงั้นหรอ แม้ว่าระดับของเขาจะต่ำ แต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะเหนือกว่าพวกขยะในยุคก่อนเสียอีก เอ๊ะ จับเขาปูสามได้เวลาแล้ว ฉันมาแล้ว บ้าเอ๋ย การระเบิดของเปลวเพลิงอันไร้เทียมทานแห่งสวรรค์ ย่า หืม ฮึ พวกนายคงไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วมันสามารถแยกออกเป็น3ส่วนได้ แบบนี้มันน่ารำคาญจริงๆ เอาละถึงเวลาแล้วเราถอยกันก่อน ทำไมกัน ถ้าเธอสามารถรักษาระดับ7ให้อยู่ได้อีกสักหน่อยละก็ ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถยิงพวกมันทั้งหมดได้ ตอนนี้ฉันสนใจเด็กคนนั้นมาก ปล่อยพวกเขาไปเถอะ เอาละไปกันได้แล้ว ได้ อาวุธห้าธาตุปกป้องฉันจากด้านหลัง เราควรไล่ตามดีไหม ผู้อาวุโสหูหยานอย่าไล่ตามศัตรูเหล่านั้น กลับไปฟื้นฟูร่างกายกันก่อน ได้ ผู้บัญชาการและพี่สาวเหมี่ยวไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนัก พวกเรายังต้องรบกวนปู่สามและผู้อาวุโสหูหยานเพื่อมาคุ้มกันพวกเราในการเดินทางกลับด้วย ไม่ต้องกังวล ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา เฮ้ เฮ้ พวกนาย เอ๊ะ เฮ้ มังกรคำรามเยือกแข็งไป เฮ้ เจ้าหญิงคนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเรือเลยนะ ไอ้เจ้าบ้าเอ๋ย เฮ้ ให้ตายเถอะ ซ่งหยุนเซียน ไอ้สารเลว